หลายครั้งที่ชีวิตเราสะดุด ไม่ใช่เพราะใครทำร้าย แต่เพราะใจเรายึดมั่นถือมั่นมากเกินไป พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกข์ที่เราเผชิญอยู่ไม่ได้เริ่มจากข้างนอก แต่มันเกิดขึ้นในใจ และก็ต้องแก้ที่ใจ แทนที่จะถามว่าเมื่อไหร่มันจะจบ ลองถามใจเราดูว่า เรายังยึดอะไรอยู่หรือเปล่า เพราะบางครั้งทุกข์ไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิด แต่เกิดจากความคิดที่เราเติม ลองฝึกปล่อยบ้าง ปล่อยความคาดหวัง ปล่อยการเปรียบเทียบ ให้ใจได้พัก แล้วคุณจะเห็นว่าทุกข์มันก็คลายไปเอง ธรรมะไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจใจตัวเอง เมื่อใจเข้าใจ ทุกข์ก็ไม่มีที่ยึดเกาะอีกต่อไป